ปิดการขายไว ส่งบิลได้ในแชทเดียว ร้านค้า K-Shop เปิดใช้ Chat and Bill ได้เลย Chat and Bill ตัวช่วยร้านค้า ขายคล่อง รับเงินง่าย ได้เงินชัวร์ วิธีการเปิดใช้งาน Chat and Bill ง่ายๆ ผ่าน K-Shop หนึ่ง เข้าแอปพลิเคชัน K-Shop เลือกเมนูจัดการร้าน สอง เลือกบริการ Chat and Bill จากนั้นตั้งค่าตามระบบปฏิบัติการของโทรศัพท์ สำหรับระบบปฏิบัติการ iOS หนึ่ง เลือกเปิดใช้งาน Chat and Bill และเลือกเปิดอนุญาตการเข้าถึงแบบเต็ม สอง กดเริ่มการตั้งค่า จากนั้นระบบจะพาไปที่ตั้งค่าบนมือถือ และเลือก Keyboard สาม เลือก Chat and Bill สี่ เลือกเปิดหรือปิดการเข้าถึงข้อมูล กรณีเปิดการเข้าถึงข้อมูล จะใช้งานคีย์บอร์ดได้ทุกเมนู กรณีปิดการเข้าถึงข้อมูล จะไม่สามารถใช้งานคีย์บอร์ดได้ กรณีปิดการเข้าถึงข้อมูลหลังใช้งาน จะใช้งานคีย์บอร์ดได้เฉพาะบางเมนูเท่านั้น สำหรับระบบปฏิบัติการ Android หนึ่ง กดเปิดใช้งานการตั้งค่า สอง กดเลือก Chat and Bill จากนั้นระบบจะพาไปที่การตั้งค่าบนมือถือ และเลือก Chat and Bill สาม เลือกเปิดหรือปิดการเข้าถึงข้อมูล กรณีเปิดการเข้าถึงข้อมูล จะใช้งานคีย์บอร์ดได้ทุกเมนู กรณีปิดการเข้าถึงข้อมูลหลังใช้งาน จะใช้งานคีย์บอร์ดได้เฉพาะบางเมนูเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้ Chat and Bill ได้เลย วิธีสร้างบิลเรียกเก็บเงินลูกค้า หนึ่ง เลือกเมนูสร้างบิล โดยต้องมีการเปิดใช้งาน Payment Link ก่อน หากยังไม่เปิด ระบบจะพาไปเปิดใช้งาน โดยสามารถสร้างบิลได้สองแบบดังนี้ แบบที่หนึ่ง พิมพ์รายการเอง สร้างรายการสั่งซื้อและระบุราคาสินค้า แบบที่สอง เลือกสินค้าจากคลัง เลือกรายการสินค้าที่ต้องการ หรือกดเพิ่มสินค้าใหม่ ระบบสามารถเพิ่มรายการสั่งซื้อได้สูงสุด ยี่สิบ รายการ สอง เลือกช่องทางการรับชำระเงินดังนี้ ไทย คิว อาร์ บัตรเครดิตและบัตรเดบิต Pay Plus พร้อมกำหนดเวลาที่สามารถชำระบิลได้ และกดสรุปบิล สาม ตรวจสอบข้อมูลความถูกต้อง และกดสรุปบิล สี่ กดส่งบิลผ่านช่องทางแชทที่ต้องการ เพียงเท่านี้ลูกค้าก็สามารถชำระเงินจากบิลที่ร้านค้าส่งให้ได้ทันที วิธีตรวจสอบบิลและสถานะการสั่งซื้อ หนึ่ง เลือกเมนูประวัติบิล สอง เลือกรายการคำสั่งซื้อเพื่อตรวจสอบสถานะของรายการ กรณีรายการยังไม่ถูกชำระเงิน สามารถส่งบิลเรียกเก็บได้อีกครั้ง สาม กดส่งบิลอีกครั้ง สี่ กดส่งข้อความผ่านช่องทางแชทที่ต้องการ เพียงเท่านี้ก็สามารถตรวจสอบสถานะรายการได้ง่ายๆ วิธีสร้างและใช้งานคีย์ลัดข้อความ Quick Text วิธีการส่งข้อความ หนึ่ง เลือกเมนูคำใช้บ่อย สอง เลือกข้อความที่ต้องการส่ง จากนั้นข้อความจะแสดงในช่องแชท สาม กดปุ่มส่งข้อความ เพียงเท่านี้ก็ตอบแชทง่ายไม่มีสะดุด วิธีการเพิ่มและแก้ไขข้อความ หนึ่ง เลือกเมนูคำใช้บ่อย สอง กดเพิ่มข้อความใหม่ สาม พิมพ์ข้อความที่ต้องการสูงสุดประโยคละ สามร้อย ตัวอักษร สี่ กดเพิ่มข้อความ และหากต้องการแก้ไขหรือลบข้อความที่สร้างไว้ กดแก้ไขข้อความ จากนั้นแก้ไขข้อความและกดยืนยันแก้ไข ระบบจะบันทึกข้อมูลใหม่ เพียงเท่านี้ก็สามารถสร้างข้อความที่ใช้บ่อยได้แล้ว วิธีสร้างและใช้งานคีย์ลัดรูปภาพ Quick Photo วิธีการส่งรูปสินค้า หนึ่ง เลือกเมนูรูปสินค้า สอง เลือกรูปสินค้าที่ต้องการส่ง สาม เลือกชื่อลูกค้าและช่องทางโซเชียลมีเดียเพื่อส่งรูปภาพ สี่ กดส่งรูป เพียงเท่านี้ก็ส่งรูปสินค้าให้ลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว วิธีการจัดหมวดหมู่รูปภาพ หนึ่ง เลือกเมนูรูปสินค้า สอง กดสร้างหมวดรูปภาพใหม่ สาม กรอกชื่อหมวดหมู่รูปภาพและกดเลือกรูปภาพ สี่ เลือกรูปภาพที่ต้องการจากคลังภาพในโทรศัพท์ จากนั้นรูปจะแสดงขึ้นในหมวดหมู่รูปภาพที่เพิ่ม หากต้องการแก้ไขรูปภาพ กดแก้ไข สามารถเพิ่มและลบรูปภาพได้ เพียงเท่านี้ก็สามารถจัดหมวดหมู่รูปสินค้าสำเร็จ วิธีตรวจสอบ e-slip ผ่าน Chat and Bill หนึ่ง กดบันทึกรูป e-slip ที่ลูกค้าส่งให้เป็นหลักฐาน สอง เลือกเมนูตรวจสอบสลิป สาม กดอัปโหลด e-slip สี่ เลือกรูปสลิปที่ต้องการตรวจสอบ เพียงเท่านี้ระบบจะแสดงผลตรวจสอบ e-slip พร้อมข้อมูลรายละเอียด เพื่อให้ร้านค้าตรวจสอบความถูกต้องได้ง่ายๆ Chat and Bill ฟีเจอร์ตอบโจทย์ขายออนไลน์ เปิดใช้เองง่ายๆได้เลย ผ่าน K SHOP รับเงินง่าย ได้เงินชัวร์โหลดเลย
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจในมือคุณ